สวัสดีครับ วันนี้มีภาพจากบราซิลที่เอ่อค่อนข้างแปลกตาทีเดียว ที่เมือง Jundiai รัฐ São Paulo ครับ มีเรื่องว่าสัตว์เล็กๆ ในลำธารแถวนั้นนะครับ ทั้งปลาทั้งนกเลย กลายเป็นสีฟ้าสดไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ภาพอาจจะดูเอ่อเหนือจริงนิดๆนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังจริง ๆ ก็คืออุบัติเหตุค่ะ รถบรรทุกขนสีย้อมอุตสาหกรรมเนี่ยแหละค่ะ เกิดอุบัติเหตุไปชนเสาไฟฟ้า แล้วถังสารเคมีมันก็แตก สีย้อมปริมาณเยอะมากก็เลยไหลลงลำธารไปเลยค่ะ
โอ้โห งั้นเรามาลองคุยกันดูหน่อยครับ จากข้อมูลที่มีว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเอ่อเรื่องนี้มันบอกอะไรเราได้บ้าง นอกจากแค่ภาพลำธารสีฟ้า
ได้เลยค่ะ เพราะจริง ๆ แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องแปลกตานะคะ แต่มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนเหมือนกันนะ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ผลกระทบจากพวกอุตสาหกรรม หรือแม้แต่แค่การขนส่งเนี่ย มันก็มีได้เหมือนกัน
ๆถ้าให้ไล่เลียงตามข้อมูลก็คือ รถบรรทุกเกิดอุบัติเหตุ ชนเสา ถังแตก แล้วสีย้อมปริมาณเยอะๆเนี่ยไหลลงลำธารเลย น้ำก็เลยเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าเข้มปั๊บเลย ชาวบ้านแถวนั้นเอ่อคงตกใจน่าดูนะครับ
สีฟ้าไปหมดเลย
ใช่ครับ ทั้งตัวทั้งปีกครีบปลาเห็นชัดมาก แล้วภาพพวกนี้ก็เอ่อถูกแชร์ไปเยอะมากเลยในโซเชียลมีเดีย
จริงค่ะ เห็นในออนไลน์นี่คนก็พูดกันไปต่างๆ นานาเลย บางคนก็ว่าสวยดีนะ เหมือนในนิยายเลย แต่ว่าพอไปดูข้อมูลอีกฝั่งจากฝั่งผู้เชี่ยวชาญ อันนี้น่าห่วงกว่าเยอะเลย
ถูกต้องเลยครับ
คือภาพที่ดูสวยเนี่ยเบื้องหลังมันน่ากังวลมาก พวกนักชีววิทยา ผู้เชี่ยวชาญสิ่งแวดล้อมที่โน่นเขาออกมาเตือนเลยนะคะ ว่านี่มันคือการปนเปื้อนทางเคมีแบบรุนแรงเลย สารเคมีในสีย้อมพวกเนี้ยค่ะ หลายตัวมันอาจจะเป็นพิษต่อสัตว์น้ำ คือถึงไม่ตายทันที แต่มันก็ส่งผลระยะยาวได้
ผลกระทบระยะยาวนี้อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ที่เขากังวลกัน
หลักๆ เลยก็คือเรื่องระบบหายใจค่ะ สารบางตัวมันอาจจะไปเคลือบเหงือกปลาทำให้หายใจลำบาก แลกเปลี่ยนออกซิเจนยากขึ้น แล้วก็มีงานวิจัยบางอันนะคะ ที่บอกว่าสารในสีย้อมบางอย่างเนี่ยมันไปรบกวนระบบฮอร์โมนของสัตว์ได้ด้วย อาจจะส่งผลกับการสืบพันธุ์ในระยะยาว เพราะฉะนั้นสีฟ้าๆที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่สีเคลือบผิวเฉยๆนะคะ แต่มันคือสัญลักษณ์เลยว่า มีการปนเปื้อนเข้าไปในระบบนิเวศแล้ว
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลย แสดงว่ามันลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นภายนอกเยอะ แล้วเอ่อทางการที่นู่นเขาทำยังไงบ้างครับพอเกิดเรื่องแล้ว
ทางเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมของเมืองเขาก็ลงพื้นที่ทันทีเลยค่ะ มีการเก็บตัวอย่างน้ำ ดิน ตะกอนในลำธารไปตรวจวิเคราะห์ว่าปนเปื้อนแค่ไหน เป็นสารอะไรบ้าง แล้วก็เริ่มกระบวนการทำความสะอาดฟื้นฟูลำธารเท่าที่ทำได้ แต่ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาแล้วก็ซับซ้อนพอสมควรค่ะ
แล้วทางบริษัทล่ะครับ บริษัทเจ้าของสีเจ้าของรถบรรทุก ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนสอบสวนเลยค่ะว่า มีความรับผิดชอบยังไงบ้าง เขาก็จะดูว่ามาตรการป้องกันตอนขนส่งสารเคมีเนี่ยมันรัดกุมพอหรือเปล่า มีความประมาทเลินเล่อไหม ถ้าพบว่ามีข้อบกพร่อง ก็อาจจะต้องรับผิดชอบไปตามกฎหมายสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งก็ต้องตามดูกันต่อไป
ฟังดูแล้วเรื่องนี้มันเหมือนเป็นเครื่องย้ำเตือนเลยนะครับว่าอุบัติเหตุที่ดูเหมือนเล็กๆ เฉพาะจุดอย่างรถชนคันเดียวเนี่ย จริง ๆ มันลามไปกระทบระบบนิเวศได้กว้างมาก แล้วก็อาจจะใช้เวลานานมากกว่าจะกลับมาเหมือนเดิม
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ อุบัติเหตุทางอุตสาหกรรมเนี่ยแม้จะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยเฉพาะที่อย่างรถบรรทุกคันเดียวเกิดอุบัติเหตุ มันก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในวงกว้างได้จริง ๆ ค่ะ แล้วผลกระทบพวกนั้นอาจจะอยู่นานกว่าที่เราคิด หรือส่งผลแบบที่เรามองไม่เห็นทันทีก็ได้
ครับ ดังนั้นเหตุการณ์ลำธารสีฟ้าที่ Jundiaí ครั้งนี้ ก็น่าจะชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า ความเชื่อมโยงระหว่างเอ่อกิจกรรมทางอุตสาหกรรม หรือแม้แต่การขนส่งทั่วไปในชีวิตประจำวัน กับความสมดุลของธรรมชาติรอบตัวเราเนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีความเปราะบางซ่อนอยู่มากกว่าที่เราคิดก็ได้ แล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนขึ้นได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อกันนะครับ